เรามาทำความรู้จักผู้ชายคนนี้มากขึ้นนะคะสาวๆอีก9คนอย่าเพิ่งดับไฟครับไปดู
ชมเลยค่ะ
เป็นอาหารไทยที่ชอบผัดกะเพราหมูกรอบนะครับทุกอย่างแต่ว่า อาหารเป็นเผ็ดๆก็ผมชอบกว่านะครับ กินพริกได้นะครับผมกินได้ทุกอย่างนะครับอ๋อปูปลาร้าได้นะครับทุเรียนกินได้นะครับชอบนะครับ ส้มตำปูก่อนใช่ไหมครับ อันนี้เป็นส้มตำปูใช่ไหมครับ เหมือนส้มตำไทยนะครับไม่เหมือนปูนะครับส้มตำปูปลาร้า ผมจะคิดว่า จะเหม็นปูปลาร้ามากแต่ว่าไม่ก็โอเคนะครับอร่อยนะครับจะกินทุเรียนเหรอครับโอ้ อันนี้เป็นThe King Fruit ไม่ใช่เหรอครับ ผมคิดว่าไม่เหม็นนะครับ ไม่หวานมากนะครับแต่ว่าอร่อยนะครับอันนี้easy มากไม่ใช่แล้วครับ ผมชอบทำอาหารไทยนะครับวันนี้ผมจะมาทำผัดกะเพราหมูกรอบให้ทุกคนนะครับ อยู่บ้านคนเดียวก็ทำบ่อยนะครับแล้วก็เสร็จทุกอย่างก็ทำพริกด้วยนะครับ
น่ากินเลยอ่ะ
ใส่ กุกโปยแรงนะครับ
ทำไมใส่ปวยเล้งอ่ะ
ข้าวหอมจะเสร็จแล้วผัดกะเพราหมูกรอบนะครับ
แล้วไหนกะเพรา
สูตรของ JK นะครับ
Where กะเพรานั่นไง
ถ้าผู้หญิงคนไหนอยากกินอย่าเพิ่งปิดไฟนะครับ
ฮะ ไหนกะเพราอ่ะ
ใส่ปวยเล้งแล้วบอกพูดผัดกะเพรา
เป็นฟิวชั่นนะครับ
อ๋อเป็นฟิวชั่น
ครับผม
กะเพราหมูกรอบฟิวชั่นแต่น่ากินนะ
เป็นผัดกะเพราที่ไม่ใส่กะเพรา
ดูกู
นี่ผมยืนรวมน้ำลายอยู่ขอกลืนน้ำลาย
ใช่ไหมใช่ไหมน่ากินอ่ะนอกจากผัดกะเพราหมูกรอบแล้วทำอะไรได้อีก
ข้าวผัดก็ได้นะครับ
เหรอ
ต้มยำกุ้งก็ได้
ต้มยำกุ้งอาหารเกาหลีทำได้ไหม
ครับผม ทำได้นะครับ
จริงหรือเปล่า ฟิวชั่นอะไร
เดี๋ยวนะ
ฮะ
คุณผู้ชมทางบ้านคิดเหมือนฉันแน่ๆว่าอยากเอามือไปข่วนหน้าแกแล้วเกิน
อะไร อย่าทำเลยหน้าทำมาแพงกินมาเยอะ
อ่ะโอเค อาหารเกาหลีเมนูไหนคุณทำได้บ้างเกาหลี
กิมชีสตู
อ๋อซุปกิมจิ
ใช่นะครับ
โอเค
แล้วก็เต็นจังก็ easy food ก็ได้นะครับ
โอเคเมนูง่ายๆของเกาหลีแปลว่าสาวๆสบายใจได้ว่าเรื่องกินไม่มีปัญหาแน่เลิฟกูรูฮะผู้ชายคนนี้มีความเป็นไทยในตัวเหมือนกันนะ
ได้ครับ
ใช่คือกินส้มตำได้
ปูปลาร้าเนาะ
ปูปลาร้าได้ทุเรียนได้ ยังไงก็ต้องกินสาวไทยได้ ต้องได้
โอเค
เพราะว่าอยู่ง่ายไง
โยงไปถึง อ่า
หมายความว่าคนนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องประดงประดิษฐ์อะไรมากมายแล้ว
ครับผม
อ่า
ครับ
ไม่ต้องระแวงครับผมจะมาอยู่เป็นเพื่อนฮะ
อ๋อโอเค
เพราะว่านี่เป็นช่วงเวลาสำคัญหน้าตาคุณระแวงผมมาก
ผมมีความตกใจไง
ค่ะ
เหมือนอยู่ดีๆมีผู้ชายหนวดอยู่ดีๆก็เดินเข้ามาถ้าเป็นอาการหน้าแบบนี้
เออ อ่า
ควรจะพกปืนมาด้วย
ใช่ใช่ใช่ เหมือนมันมาปล้นเราค่ะ
ผมอุตส่าห์มาแบบเป็นมิตรแล้วเชียวถึงแม้จะดูมิจฉาชีพก็ตามเอาล่ะตอนนี้ก่อนที่สาวๆทั้ง9คนจะตัดสินใจครั้งสุดท้าย3คำถามจากเลิฟกูรูฮะเพื่อช่วยให้เรารู้จักผู้ชายคนนี้มากขึ้น
ใช่ ครับ
โอเค
ถ้าอย่างนั้นเอาชีวิตของผมแล้วกัน
ข้อหนึ่ง
ข้อที่หนึ่งคุณเคยซื้ออะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
แล้ว คุณลงเงินไปเยอะ
อืม
แล้วคุณไม่บอกแฟนคุณไหม
ชีวิตจริงเลยชีวิตจริง
เดี๋ยวพี่ตอบก่อนของพี่ตอบก่อน
ตรงนี้
อะไรอย่าบอกนะปลาคาร์ฟอ่ะ
อาจจะเป็นอะไรแบบนั้น ดึงออกมาว่าถ้าเกิดแบบนี้มันอาจจะแบบทำให้แฟนไม่ไว้ใจไง
อ่า
เคยทำแบบนี้ไหมครับ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวคุณกะละแมจะแปลให้ครับ
ครับ
คุณเคยซื้ออะไร
เคยแอบซื้ออะไรแพงๆแล้วไม่บอกแฟนไหม
อ๋อ บอกทุกอย่างนะครับ
บอกทุกอย่าง
No lying, no nothing, just tell everything.
อ๋อ
โอ้ยไม่โกหกเลย
เขาบอกว่าเขาบอกทุกอย่างเขาไม่ได้ทำตัวเหมือนผู้ชายนิสัยไม่ดีที่
เขาไม่ได้พูดขนาดนั้น
ใช่ จริงๆนี่คือผู้ชายที่ดีเลยนะถ้าไม่เริ่มฝึกตั้งแต่แรกนี่ลำบากแล้วนะอยู่กันบอกความจริงไม่ได้ทุกอย่างนะ
ครับ เขาไม่ใช่พวกจิ้งจอกหน้าอย่างหลังอย่างโกหกเมียครับ
ใช่ แม่มันเหมือนมีสัมภเวสีอยู่แถวนี้ยังไงไม่รู้เดี๋ยวต้องไปทำบุญเอ๊ะ
แล้วที่พี่ซื้อไปพี่ซื้อไปกี่ตัวแล้วคะ
คือซื้อไปตัวเดียว
อ๋อตัวเดียว
ใช่นี่
แล้วพี่ก็รีบ
บอกเมียว่า
ออกอะ
ปล่อย
บอกเมียว่า
ฮะ
บอกเมียว่ากี่บาทฮะ
4,500
แต่จริงๆ
สี่ไม่เอาสิกะละแม
เคยเห็นนะปลาบ้านพี่วิลลี่นะตัวใหญ่เท่าขาจะมา
เพิ่มศูนย์ตัวสองตัวเท่านั้นเอง
4,500 เลยแล้วก็หูมีลายสวยงามอ่ะ
มันใกล้ตายแล้ว
ใกล้ตายแล้วพี่ซื้อมาทำไม ไม่บ่อเน่าเหรอ
ข้อหนึ่ง ไม่เคยปิดบังแฟนเลยครับคำตอบครับข้อ2ครับคุณวิลลี่ครับ
อ่ะ ไม่เคย ข้อที่สอง คุณเคยไหมอันนี้ไม่เกี่ยวกับผมแล้วนะอันนี้เป็นคำถามที่ผมคิดขึ้นมาเอง
ครับ
รีบออกตัวเลย
จากที่ไหนไม่รู้เลยนะเอา
เออ
ครับ
เป็นว่าคุณเคยไหมที่แบบว่าเดินไปไหนก็แล้วแต่แล้วมีผู้หญิงมาสนใจคุณ
เออ
ส่งสายตามา
อ่าอ่า
ฟับ แล้วผู้หญิงถามว่าคุณมีแฟนหรือยัง
อ๋อ
แล้วคุณตอบว่ายังไม่มี ซึ่งผมไม่เกี่ยวเลยนะผมทำไม่ได้เล
ถามว่าเขาเคยไหมใช่ไหม
Oh, of course, I would say I'm in a relationship right now.
บอกความจริง
บอกความจริงถ้ามีผู้หญิงคนอื่นมาถามว่าเอ้ยคุณโสดหรือเปล่าแต่ถ้าเขามีแฟนเขาจะพูดเลยว่าเขามีคนที่คบอยู่แล้ว
โอ้ว้าว
โอ้ย
อ่ะ
ปรบมือกันใหญ่เลย
ข้อ 3 ครับเลิฟกูรู
โอเคอยากจะขอถามว่า คุณเคยมีอะไรกับแฟนคุณนอกสถานที่ไหม
Oh, <laughs> no, no.
เคยไหม
ไม่เคยนะครับ
Anywhere
อ๋อ
anywhere other than the bedroom.
โอเค
Out
Balcony
out balcony.
the balcony with the
Balcony
ระเบียงระเบียง
compressor air.
คอมเพรสเซอร์
ร้อน
เดี๋ยว
ร้อน เดี๋ยว
เพื่อ
ลมร้อนไม่เป่าตูด
โอเคไม่เคย
อ๋อไม่ but แต่ว่า
แต่ว่า
แฟนอยากทำ
แฟนอยากทำ
ก็ทำได้นะครับ
ก็ทำได้
อ๋อ
ถ้าแฟนอยากทำก็ทำได้เห็นไหม
ได้ได้
เฮ้ย
เอาแล้วเสน่ห์มาแล้ว
ฉันชอบเป็นคนนี้
ได้
ฉันชอบคนนี้เป็นคนอห่อหมกดี
อ๋อถ้าแฟนมีความรู้สึกว่าเตงไปที่คอมเพรสเซอร์แอร์ดีกว่าไปที่คอยร้อนดีกว่าก็ไปก็ได้โอเค
อะไรก็ได้ตามใจ
เอาล่ะเพราะนั้น3คำถามจากเลิฟกูรูหนุ่มโสดบอกไปแล้ว
ครับ
แอบซื้อของแพงๆลับหลังแฟนไว้ไม่เขาบอกแฟนทุกอย่างและ2ถ้าเกิดมีคนมาถามมีสาวมาถามว่าตอนนี้ยังไงมีแฟนก็บอกความจริงมีก็บอกมีไม่มีก็บอกไม่มี
ไม่มี มีแฟนยัง ไม่โกหก
และข้อ3นะฮะเขาไม่มีเซ็กที่คอมเพรสเซอร์แอร์แน่นอน
ข้างนอก
แต่ถ้าแฟนอยากมีบ่อปลาคาร์ฟเขาก็ไปได้
ได้
ครับผม สาวๆทั้ง9คนครับอย่างที่เลิฟกูรูบอกตัดสินใจดีๆนะฮะคุณอาจจะพลาดของเด็ดถ้าดับไฟชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ